อันนี้หลวงพ่อเคยเป็นด้วยตัวเองตอนนั้นยังเป็นโยมอยู่นะ เคยเข้าไปวัดสนามใน ได้ยินว่าหลวงพ่อเทียนนะภาวนาเก่งอยากไปดูว่าหลวงพ่อเทียนเป็นยังไง เข้าไปดูเห็นหลวงพ่อเทียนกำลังนั่งสอนโยมสอนฆราวาสอยู่ ที่สอนท่านเป็นศาลาไม้ยาวๆแคบๆท่านก็สอนฆราวาสขยับมืออยู่ เราดูว่าหลวงพ่อเทียนขยับมือแล้วรู้สึกตัวนะใช้ได้ในวิธีนี้นะลูกศิษย์ขยับเหรอ พวกหนึ่งก็คิดว่าท่านี้แล้วเดี๋ยวจะมาท่านี้อะไรนี้พวกนี้นั่งคิดเอา อีกพวกหนึ่งร้ายกว่านั้นอีกคิดออกไปนอกวัดเลยคิดไปเรื่องอื่นเลยนะแต่ขยับมือสวยเป๊ะเลยมันขยับด้วยไขสันหลัง นะขยับเก่งโอ้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ถูกหรอกนะแต่อย่างหลวงพ่อเทียนเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกอย่างนี้คือทำถูกนะ หลวงพ่อก็มาลองบ้างขยับอย่างหลวงพ่อเทียนบ้าง ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในวัดท่านนั่นแหละขยับแล้วก็รู้สึกรู้สึกโอ้มันตั้ง14จังหวะนะ14จังหวะเยอะไป รำคาญ เพราะว่านิสัยหลวงพ่อเป็นพวกโทสะจริตนะอะไรที่ยุ่งยากมากนะหงุดหงิดรำคาญ ยิ่งทำยิ่งหงุดหงิดไม่เอาไหนเลยรู้สึกนะไม่ถูกจริตไม่ใช่วิธีของเขาไม่ดีนะแต่มันไม่ถูกกับจริตเราจริตเรามันประเภทดุเดือดเลือดพล่านรวดเร็วรุนแรงเนี่ยจะมาประดิษฐ์ประดอยอุ้ยกระบวนท่ามากมายทนไม่ไหวรำคาญ เอาใหม่เอาแค่นี้แหละ เหลือสองกระบวนท่าแบมือกำมือ เล่นของเราอยู่แค่นี้แบไปกำไปเรื่อยๆชักเมื่อยเอามันแค่นี้เอง แค่นี้เอง เพราะอะไร ท่านเคลื่อนไหวแล้วท่านรู้สึกตัว เนี่ยท่านขยับแล้วท่านรู้สึกตัว keyword ของมันนะไม่ใช่อยู่ที่เคลื่อนไหวแต่ keyword อยู่ที่รู้สึกนะเพราะฉะนั้นเราขยับมือแล้วเรารู้สึกก็ใช้ได้เรากำมือแบมือแล้วเรารู้สึกก็ใช้ได้รู้สึกอะไรก็เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูอยู่นะเนี่ยพยักหน้าร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูอย่างนี้ เนี่ยเล่นอยู่สักพักหนึ่งนะแล้วกลับบ้านแล้วก็ลองเล่นไปเรื่อยขยับขยับขยับไปรู้สึกไปรู้สึกไป บางทีมันอากาศร้อนนะเอาพัดมาอันหนึ่งนั่งพัด แม้คนเขาไม่รู้เลยว่าเราทำกรรมฐานนะ ไอ้คนนี้มันเสพสุขมันนั่งพัดทั้งวันเลยนะนั่งพัดไปเรื่อย ที่แท้เราเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจมันเป็นคนดูนะ อยู่มาวันหนึ่ง เดินอยู่ริมถนนนะเห็นเพื่อนอยู่คนละฝั่งถนนเพื่อนคนนี้ไม่เจอหลายปีแล้ว เป็นเพื่อนรักกันสมัยก่อนเห็นแล้วดีใจ ดีใจเราขาดสติเลยเราไม่รู้ว่ากำลังดีใจ เราก้าวเท้าไปเพื่อจะไปข้ามถนนไปคุยกับเขา พอเท้าเคลื่อนเท่านั้นสติเกิดเลย เพราะอะไร เพราะว่าเราเคยฝึกเคลื่อนไหวรู้สึกเคลื่อนไหวรู้สึกนะ เนี่ยขนาดที่เราฝึกเราฝึกที่มือนะแต่พอลงสนามจริงเนี่ยขาขยับเท่านั้นเองมันรู้สึกขึ้นมาอัตโนมัติเลยตื่นโผล่ขึ้นมานะจิตนะ งั้นพวกเราก็มาฝึกให้มีสตินะ ถ้าดูร่างกายได้ถนัดก็ดูร่างกายไป ถ้าดูร่างกายไม่สะดวกไม่ถนัดนะก็ดูจิตใจ นะ